คือวาดผิดเรื่องเรื่องล่าขุมทรัพย์โจรสลัดแหละ
วันพีชนี่คือการ์ตูนอันดับหนึ่งในดวงใจผมเลยนะฮะ ผมรู้ทุกตอนนะ แฟนพันธุ์แท้เขาเลยนะ
ตอนที่74มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน ไอชาเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดู The Ska นะคะ วาดรูปตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เราไปดูกันเลยนะคะ มัดยางยืด
โยก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Fatlipz ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับผมเราจะมาวาดรูปตัวละครจากเรื่อง One Piece กันนะครับผม One Piece เนี่ยเป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งตลอดกาลเลยนะครับผมมีมานานแล้วกว่า 20 ปีนะฮะบางคนเนี่ยยังไม่เกิดเลยตอนนั้นน่ะครั้งแรกที่ผมได้เห็น One Piece เนี่ยก็คือตอนที่ออกในทีวีแมกกาซีนนะครับเล่มที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเขาโปรโมทเรื่อง One Piece อยู่ว่าเป็นการ์ตูนที่มาแรงมากๆในญี่ปุ่นนะครับผมตัวละครที่ผมจำติดตาเลยนะครับก็คือโซโลนะฮะคือมันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของตัวละครเลยครับผมที่มันสามารถใช้ดาบพร้อมกันถึง3ดาบได้นะฮะมันเป็นครั้งแรกในโลกของการ์ตูนเลยด้วยซ้ำแต่ที่ผมเลือกวาดเนี่ยคือนามินะฮะเพราะว่ามันสวยคือถ้าใครมองออกเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นนามิตอนที่กลับไปที่อาลองปาร์คนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยต้องไปช่วยนามิจากฮอร์ดี้โจรนะฮะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่นามิสวยที่สุดในเรื่องเลยฮะซึ่งมันทำให้ผมที่อยู่ในวัย7ขวบตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆคือโดนตัวการ์ตูนตกเลยเว้ยคือโดนตกจริงๆเว้ยเอาเป็นว่าถ้าให้เล่าเนี่ยก็คือ20นาทีคงไม่จบนะฮะเอาเป็นว่าเราไปดูคนอื่นวาดกันดีกว่าครับว่าเขาจะวาดออกมาเป็นยังไงนะฮะ คนแรกนี่ครับผมลายเส้นชัดเจนขนาดนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงตอบได้นะครับว่าเป็น จูน เดอะสแน็คนั่นเองนะครับผมเขาวาดตัวละครที่มีชื่อว่ามีฮอคนะครับหรือว่าเราจะรู้จักในนามชายตาเหี่ยวนะครับผมคือเป็นตัวละครที่โซโลเนี่ยต้องการจะล้มให้ได้นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงแล้วไม่รู้นะผมใครรู้เนี่ยช่วยเม้นบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่าอ่านไม่ถึงนะครับผม มาดูกันที่ภาพต่อมานะครับผมอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีทักษะในการวาดรูปอยู่พอสมควรนะครับผมคือหลายๆคนน่าจะทายกันถูกแล้วครับว่าใครเป็นคนวาดนะครับลายเส้นแบบว่าผู้หญิงสุดๆเลยฮะผู้หญิงแบบแท้ๆเลยลายเส้นอย่างนี้
อันนี้คุณโบอาสุดสวยของไอชาเองค่ะ
ก็เป็นผลงานของไอชานะผมก็วาดมาในตัวละครของโบอาแฮนค็อกนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยอ่านไม่ถึงตัวละครนี้ครับแต่ว่ารู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าไอชาเนี่ยวาดออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับผมสำหรับโบอาแฮนค็อกตัวนี้นะฮะ มาต่อกันที่ลายเส้นคนนี้เลยนะครับผมขึ้นโครงมาอย่างนี้นะฮะก็เป็นนามิแน่นอนนะครับผมคนที่วาดเนี่ยก็เดาไม่ยากเลยครับผม ลายเส้นนี้เป็นของออมแน่นอนนะฮะคือมันเริ่มจะดูออกแล้วว่าลายเส้นใครเป็นใครนะครับผมแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีพัฒนาการการวาดที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเดาไม่ได้เลยนะฮะว่าใครเป็นคนวาดตัวไหนบ้างนะครับผม มาต่อกันเลยครับผมตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยว่าใครเป็นคนวาดนะครับเพราะว่าลายเส้นมีความแบบว่าดูดีอ่ะดูแบบว่าวาดเป็นนี่หว่าซึ่งก็ค่อนข้างจะเดายากสำหรับหลายๆคนนะครับเพราะว่าลายเส้นนี้เป็นของใครอ่ะดูมือแล้วเดาถูกไหมนี่ครับของอุ๋มอิ๋มนั่นเองนะครับผมผมต้องบอกเลยว่าอุ๋มอิ๋มเป็นคนที่วาดรูปออกมาได้สวยคนหนึ่งเลยนะฮะสังเกตจากคนเม้นต์เนี่ยก็จะมีคนที่เม้นต์ว่าชอบของอุ๋มอิ๋มเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมถือว่าวาดออกมาได้สวยเลยครับผม ภาพนี้เขาเริ่มต้นมาด้วยวงกลม2วงนะฮะแล้วก็เป็นหัวกะโหลกนะครับผมคือตัวละครตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมยังอ่านไม่ถึงนะครับแต่พอจะรู้ว่ามันชื่อว่าบรูคส์นะครับผมคนที่วาดเนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบดนตรีอยู่พอสมควรนะครับสังเกตจากปกเสื้อที่เหมือนกับกีตาร์ชาวร็อกนะครับและยังเขียนป้ายว่า musician อีกนะครับผมคนวาดก็คือเท่นั่นเองนะครับเท่อยู่ไม่นิ่งนะครับผมคือถ้าในเดอะสกาเนี่ยผมจะนึกถึงเท่เป็นคนแรกเลยนะครับผมถ้าพูดอะไรเกี่ยวกับว่าเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าลูฟี่เนี่ยพูดเล่นนะฮะว่าจะมีนักดนตรีในเรือนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมีจริงๆว่ะ มาต่อกันที่ภาพนี้นะครับผมถึงขั้นต้อง slow ภาพเลยนะฮะคือคนวาดเนี่ยวาดเร็วมากๆนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเดาถูกเลยครับว่าวาดไม่ร่างแบบนี้วาดไม่แก้เลยนะฮะเป็นใครซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเดอะสกาก็คือพี่ปิ๊งนั่นเองนะครับพี่ปิ๊งเนี่ยเป็นคนที่วาดรูปได้น่าทึ่งมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเรียนวาดรูปมานะฮะหลักการวาดเนี่ยเลยจะแม่นกว่า Fatlipz อยู่พอสมควรนะครับผมเรียกได้ว่ามันคือ skill ของคนที่แบบว่ามีศิลปะอยู่ในหัวใจนะครับแต่ทางพี่ปิ๊งเนี่ยจะหนักไปทางการแสดงมากกว่านะถ้าใครเกิดแบบว่าอายุจะ30แล้วจะเห็นพี่ปิ๊งเนี่ยเล่นโฆษณาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ คนนี้นะครับผมขึ้นโครงมาตอนแรกเนี่ยก็ดูยากเหมือนกันนะเขามีการไม่มั่นใจแล้วก็ลบทิ้งไปนิดนึงนะฮะแต่พอเห็นลูกกระตาเนี่ยรู้เลยครับว่าเป็นใครวาดนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทายถูกแน่นอนว่าคนวาดเนี่ยได้ฉายาว่าหมวยมันร้ายนะฮะผม
ไม่ได้อะโดนพี่เบนจับได้อีกแล้วแน่ๆพี่เบนต้องรู้แน่เราว่า
มันดี อยู่นะ
ไม่ดีเลยพี่เบนดูมือมันกลับมาอีกแล้ว <laughs> Come back
แบกสิว่ะ คือทัพทิมเนี่ยจะเป็นคนที่วาดตากับมือได้ออกมาแบบเอกลักษณ์มากๆนะฮะซึ่งถ้าใครดูคลิปเมื่อเดอะสกาช่วยกันวาดบ่อยๆเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่าอันนี้เป็นลายเส้นของทัพทิมแน่นอนนะครับผม เฮ้ยอันนี้คือตัวละครอะไรครับ คือจริงๆผมบอกได้เลยว่าผมไม่รู้จักตัวละครตัวนี้นะครับผมคือมันเป็นหมีนะฮะหมีในวันพีซคือยอมรับเลยว่าอ่านไม่ถึงนะครับผมดูไม่ถึงจริงๆหมีตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายและทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าใครรู้เนี่ยอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะฮะซึ่งคนที่วาดเนี่ยก็คือต้า จากช่อง No Problem นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับผมแต่ว่าสีเนี่ยผมเปิด Google ดูนะฮะว่ามันต้องลงสีแบบไหนซึ่งชื่อเนี่ยน่าจะชื่อว่าบีโป้ใช่ไหมถ้าผมเรียกผิดเนี่ยขออภัยไปด้วยนะฮะผมถ้าใครรู้ว่าตัวนี้เป็นใครมาจากไหนเนี่ยอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับ คนนี้นะผมเป็นครั้งแรกของเขาในรายการนี้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าน่าทึ่งมากครับผมเฮ้ยคือเป็นคนที่วาดรูปสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครทายถูกแน่นอนครับเพราะว่า skill การวาดของเขาเนี่ยโหเรียกได้ว่าวาดออกมาดีเลยแหละผมเห็นครั้งแรกผมยังตกใจเลย
คุณมาอะไรกันตรง
เฮ้ยคุณ
ผมเนี่ย
อ๋อถ้าไทย
วาดดีจังเลยอะ
อ๋อผมชอบงานศิลปะฮะ ชอบประดิษฐ์ มือ
เฮ้ยคือผมตกใจจริงๆเว้ยคือผมไม่คิดว่าแมนจะวาดได้ขนาดนี้นะฮะแต่ว่าแมนเนี่ยก็น่าจะเป็นสายแบบสาย art อยู่แล้วนะครับผมเพราะเขาทำหน้าที่ Prop Master ใน The Ska Film นะครับผม มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับผมเอาจริงๆก็ดูยากเหมือนกันครับว่าเป็นตัวละครตัวไหนครับแต่ด้วยความที่ว่าต้องรีบวาดนะเพราะว่าตอนนั้นประชุมอยู่นะครับผมซึ่งคนวาดเนี่ยก็คือแบงค์นั่นเองนะครับเขาวาดตัวละครที่มีชื่อว่าโซโลนะฮะคือเป็นอีกหนึ่งตัวละครใน One Piece ที่ผมชอบมากๆนะครับผมถือว่ารองจากซันจินามินะฮะคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่มีใครวาดโซโลแล้วนะครับจริงๆแล้วผมบอกให้แบงค์วาดโซโลเองแหละฮะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอเคกับลายเส้นของแบงค์นะฮะมันดูเป็นแบบว่าสติกเกอร์ดีนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับ มาต่อกันที่ตัวละครต่อมานะครับผมอันนี้นะครับเป็นลายเส้นที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทายกันถูกนะครับเพราะว่าลายเส้นเรียบร้อยขนาดนี้นะฮะเป็นคุณสมบัติของ graphic designer ที่ดีนะครับผมซึ่งคนวาดก็คือ ซีนอยู่ไม่นิ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ซีนก็รับงานวาดอยู่นะครับใครอยากได้มาสคอตช่องโลโก้ช่องนะครับผมสามารถไปจ้างซีนทำได้นะครับผม add IG ไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของแผนก graphic designer แห่ง The Ska Film เลยนะครับสำหรับน้องซีนนะฮะซึ่งตัวละครที่ซีนเลือกมาวาดนะครับก็เป็นตัวละครที่เหมาะมากๆนะครับก็คืออูซบนั่นเองนะครับคือผมดูแล้วผมก็รู้สึกถึงไอซีนเนี่ยแหละไออูซบเนี่ย มาถึงภาพนี้นะผมเชื่อว่าหลายคนทายไม่ถูกแน่นอนนะเพราะเขาวาดไม่เหมือนกับที่เคยวาดเลยนะฮะคืออันนี้เรียกได้ว่าไม่ได้คง character แล้วนะดูออกกันไหมครับว่าใครเป็นคนวาดนะฮะ อันนี้ยาก นะครับคนวาดคือพี่กอฟฟี่นะผมพี่กอฟฟี่เพลินพุงนั่นเองนะโดยปกติเนี่ยพี่กอฟจะวาดแบบว่าเป็นแบบเหมือนวาดตัวเองอะฮะแต่รอบนี้มาแบบว่าน่ารักเลยนะเป็นชอปเปอร์นะครับเรียกได้ว่าเดาไม่ถูกกันเลยนะ ภาพนี้คงไม่ต้องเดากันเยอะนะฮะว่าเป็นใครวาดจริงๆก็เดายากอยู่นะผมก็ตกใจเหมือนกันว่าวาดออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะดูความตั้งใจของเขานะฮะนี่ครับการจับปากกาที่แบบว่าโอ้โห <laughs> ไม่รู้ว่าวาดถนัดได้ยังไงครับจับปากกาแบบนี้นะฮะคือผมเคยลองจับอย่างนี้แล้วครับผมวาดไม่ได้นะฮะ
วันพีชนี่คือการ์ตูนอันดับหนึ่งในดวงใจผมเลยนะฮะผมรู้ทุกตอนนะแฟนพันธุ์แท้เขาเลยนะ
ตอนที่74มีอะไรเกิดขึ้น
มีลูฟี่ครับมีซันจิฮะ <laughs> มีโซโลฮะใครจะไปจำอย่างนั้นได้โอ้โหถามซะอย่างนั้น
เฮ้ยแต่ผมต้องบอกเลยว่าเอกพานุเนี่ยวาดออกมาได้ดีมากนะฮะในภาพนี้นะถือว่ามีพัฒนาการในการวาดเนี่ยพอสมควรอาจจะด้วยแบบว่าเป็นการ์ตูนที่เขาชอบมากๆหรือเปล่าเขาถึงแบบว่าวาดออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ และคนนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับผมที่ชื่นชอบวันพีซเป็นการ์ตูนในดวงใจเลยนะครับผมตอนนี้เขากำลังวาด ตัวละครที่มีชื่อว่านิโคโรบินนะครับน่าจะใช่นะนิโคโรบินปะซึ่งก็เป็นผลงานของปอน the Snack นั่นเองนะครับผมก็วาดมาในตัวละครที่มีชื่อว่านิโคโรบินนะฮะ skill ของนิโคโรบินเนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็น skill อะไรที่แบบมีมือออกมาเยอะๆนะฮะแต่ว่าต้องนับถืออาจารย์โอดะมากๆเลยครับที่ออกแบบ skill ออกมาได้แบบว่าเข้ากับตัวละครมากๆนะครับถ้าใครอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับผมขอให้ศึกษาการ์ตูนเรื่อง One Piece ไว้เป็น case study เลยนะฮะว่ามันเป็นการ์ตูนที่สุดยอดจริงๆ มากันที่คนสุดท้ายนะครับผมตัวละครที่เขากำลังวาดเนี่ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันครับว่ามันเป็นตัวไหนใน One Piece นะครับคือสงสัยจริงๆครับตอนที่แบบว่าได้เห็นครั้งแรกนะครับอันนี้ใคร
นารูโตะ
คือคิด
วาดผิดเรื่องเป็นให้วาดนี่แหละเรื่องล่าขุมทรัพย์โจรสลัดแหละแต่ผมวาดผิดเรื่องไงไปวาดนารูโตะ
ต้องย้อนกลับไปใน EP ที่แล้วนะครับผมเรียกว่าเปลี่ยนเพลงเลยนะ คือผมเนี่ยบอกจีโน่ว่าวาดตัวละครในวันพีซให้หน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือนารูโตะครับผม ผมก็เลยขอให้จีโน่เนี่ยวาดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้เป็นแบบตัวละครในวันพีซนะฮะ ซึ่งเขาก็วาดตัวนี้มาให้ผมครับผม
เฮ้ย ลูฟี่ ลูฟี่เล่นกล้าม
มันเหมือนไอ้นี่เว้ย เหมือนพี่ลูฟี่
ฮะ
เหมือนเอส
เอาเหรอ กูไม่รู้จัก กูรู้จักแต่ลูฟี่
เอาเหรอ เหมือนเอสเลย
อ๋อ
คือผมเห็นครั้งแรกเนี่ย คือมันคือเอสเลยครับผม ผมนึกว่าเป็นพี่ลูฟี่นะฮะ ก็เป็นลูฟี่เล่นกล้ามของจีโน่แล้วกันนะครับผมก็ลงสีให้แบบดูเป็นวันพีซที่สุดนะครับ ช่วยได้แค่นี้จริงๆนะครับผม และนี่ก็คือเมื่อเดอะสกาวาดวันพีชนะครับผม ชอบของใครเนี่ยอย่าลืมเม้นบอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และขอบคุณเพลงประกอบที่น่ารักจากช่องคิซึโอะด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกด Subscribe เป็นกำลังใจให้คิซึโอะด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากเรียนวาดการ์ตูนเพิ่มเติมนะครับผมอย่าลืมมาเรียนกันที่ Draw Time Classroom นะครับผมสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ ถ้าไม่กล้าโทรเนี่ยก็ทักมาทางเพจได้นะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ